สวัสดีครับท่านผู้ชม OTOP Live Channel วันนี้ ทางรายการก็อยากจะแนะนำสินค้าดีมีคุณภาพนะครับ รับประกันคุณภาพ สินค้าตัวแรกที่อยากจะแนะนำท่านผู้ชมท่านมีพี่น้อง ทำนานะครับ ฮอร์โมนดอกบัวน้อยตัวนี้รับประกันท่านผู้ชมได้เลยว่าใช้ไม่ได้ผลคืนเงิน เป็นของดีราคาถูกเป็นของชีวภาพ ซึ่งไม่มีอันตรายต่อสุขภาพ เวลาฉีดเนี่ยท่านไม่ต้องไปปิดปากปิดจมูก ท่านจะฉีดใต้ลมหรือจะฉีดอะไร นะครับไม่มีอันตรายครับแล้วก็ตัวนี้เป็นสินค้าที่เขาเรียกว่าอะไรนะช่วยลดต้นทุนในเรื่องของการทำนาโดยเฉพาะท่านที่ทำนาอยู่ในขณะนี้ ตัวนี้เราเรียกว่าเป็นตัวฮอร์โมนก็คือฉีดในตอนข้าว30วันนะครับ30วันท่านเอาไปฉีดเนี่ยนะครับ ผสมน้ำไม่เยอะนะครับ300 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรซึ่งมีอยู่ในฉลากแล้วนะครับท่านก็ฉีดแต่ขอนิดนึงเวลาท่านฉีดเนี่ยต้องเป็นเวลาช่วงเย็นๆนิดนึงนะครับก็คือช่วงประมาณสักหลังบ่าย 3ไปแล้วบ่าย 4ยิ่งดีนะฮะเอาไปฉีดเนี่ย ข้าว30วันตัวสินค้าตัวนี้ท่านไม่ต้องผสมตัวจับใบไม่ต้องผสมตัวป้องกันแมลง แล้วก็ไม่ต้องผสมตัวเชื้อรามันมี3อย่างในตัวผลดีก็คือท่านฉีดไปในต้นข้าวเนี่ยทำให้ต้นข้าวแข็งแรงโตเร็วแล้วก็ไม่มีพวกหนอนม้วนใบเขาเรียกใบขาวนะครับ แล้วก็ไม่มีหนอนทุกชนิดไม่มีพวกเพี้ย ตรงนี้จะทำให้ท่านลดต้นทุนในการฉีดยานะครับข้าวรุ่นนี้ของท่านก็จะไม่มีพวก แมลงเข้ามารบกวนนะครับแล้วก็อีกระยะหนึ่งก็เป็นระยะที่ข้าวท่านปลูกไป50วันถึง60วันช่วงนี้ก็ท่านฉีดอีกครั้งหนึ่งนะครับจะทำให้ข้าวเนี่ยเตรียมตัวตั้งท้องออกรวงแล้วรวง เต็มรวงเม็ดเต็มเม็ดเต่งเม็ดใสนะฮะแล้วก็ไม่มีเชื้อราไม่มีข้าวรีบท่านก็จะได้ผลผลิตที่ ดีก็คือส่วนมากแล้วปลูกกัน1เกียน1ไร่1เกียนนะฮะเพราะฉะนั้นฮอร์โมนดอกบัวน้อยนอกจากใช้กับนาข้าวแล้วท่านสามารถไปฉีดกับพวกปลูกพริกปลูกมะละกอไปถึงสวนผลไม้เวลาผลไม้ออกดอกเป็นดอกตุมๆเอาตัวนี้ไปรีบไปฉีดเลย อย่างมะม่วงอย่างชมพู่อย่างพริกอะไรพวกนี้มันจะแก้เรื่องของเชื้อรานะครับพวกราน้ำค้าง มะม่วงก็จะติดลูกเต็มต้นฝรั่งชมพู่ก็จะติดลูกเต็มต้นมันจะไม่ร่วงนะฮะเราเสียดายนะครับบำรุงต้นมาทั้งปีเวลามีลูกมีดอกปุ๊บมันร่วงหมดเลยเหลืออยู่ไม่กี่ลูกเพราะฉะนั้นนี่คือ สินค้าตัวฮอร์โมนดอกบัวน้อยตัวนี้แนะนำให้กับพี่น้องชาวสวนทุกท่านนะครับ ว่าท่านเอาตัวนี้ไปฉีดในขณะที่เป็นดอกตุมๆแล้วมันจะติดลูกทั้งหมดแล้วนั่นคือกำไรของท่านนะครับท่านก็จะไม่เสียเวลาทั้งปีตัวนี้การใช้ก็300 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรตัวนี้ท่านก็สามารถที่จะใช้ได้พี่น้องที่ทำสวนยางพารากรีดหน้ายางเปิดหน้ายางแล้วมีปัญหาเรื่องเชื้อราดำยางหน้าตายพวกเหล่านี้ก็นำไปฉีดหน้ายางได้นะครับเราจะเห็นว่าประโยชน์ของฮอร์โมนของดอกบัวน้อยเนี่ยได้ทั้ง พืชผักท่านปลูกผักก็เอาตัวนี้ไปผสมไปฉีด สัปดาห์ละครั้งไม่ว่าคะน้ากวางตุ้งผักบุ้งจีนหรือมะระบวบแตงต่างๆเหล่านี้ถ้าไม่ฉีดก็จะช่วยเร่งการเจริญเติบโตแล้วก็ไม่มีพวกหนอนแมลงมารบกวนนะฮะลงไปถึงไม้ดอกดอกกุหลาบดอกมะลิดอกดาวเรืองนะครับอะไรที่ปลูกยากๆคิดถึงฮอร์โมน ดอกบัวน้อยตัวนี้นะครับก็จะมาช่วยงานของท่านก็คือเรื่องตัวแมลงจะมีปัญหาลดน้อยลงนะฮะแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ทางรายการ OTOP Live Channel ขอฝากท่านผู้ชมเอาไว้นะครับว่า ท่านเอาไปใช้แล้วรับรองว่าไม่ผิดหวังถ้าไม่ได้ผลก็โทรมาบอกนะครับที่หมายเลข 0800502772 นะครับเรายินดีคืนเงินให้ท่านหากท่านใช้ตามกรรมวิธีนี้แล้ว ขอความเป็นธรรมจากท่านผู้ใช้นิดหนึ่งท่านใช้ถูกตามวิธีแล้วไม่ได้ผลเนี่ยยินดีคืนเงินให้ท่านเลยนะครับ นอกจากฮอร์โมนดอกบัวน้อยแล้วเรามีตัวจุลินทรีย์หรือชีวภาพตัวนี้สำหรับปรับสภาพดินนะครับตัวนี้จะเป็นจุลินทรีย์ดอกบัวน้อยเหมือนกันแต่ว่าเป็นตัวปรับสภาพดินท่านจะทำนาเอาตัวนี้ไปหมักดินก่อนที่จะปั่นจะย่ำจะรูปนะฮะ เพื่อที่จะฟื้นฟูดินทำให้ดินร่วนซุยนะครับดินของท่านร่วนซุยแล้วมันจะแก้ปัญหาเรื่องข้าวดีดปัญหาเรื่องข้าวแตกกอ ก็จะสามารถแตกกอได้ตัวนี้แล้วก็ปัญหาก็คือข้าวงามเนี่ยเขาเรียกว่าดินงามข้าวงามแล้วก็จะไม่มี พวกตัวแมลงมารบกวนนะตัวนี้ก็ฝากท่านผู้ชมว่าท่านปลูกอะไรแล้วไม่ค่อยประสบความสำเร็จและค่าใช้จ่ายเรื่องตัวแมลงเยอะก็เอาตัวนี้ลงไปปรับสภาพดินนะครับ ท่านใช้ได้กับแปลงผัก ท่านเตรียมแปลงเสร็จแล้วเอาตัวนี้ไปฉีดแล้วก็ ก่อนที่จะหว่านเม็ดอะไรลงไปก็เอาตัวนี้ลงไปฉีดก่อนนะครับแล้วก็หว่านเม็ดลงไปนะครับรวมไปถึงสวนผลไม้ท่านก็ผสมน้ำแล้วก็ไปปรับสภาพดินไปราดตามโคนไม่ว่าจะเป็นมะม่วงชมพู่ฝรั่ง ไปถึงมังคุดทุเรียนถึงส้มมะนาวตัวนี้จะแก้ปัญหาเรื่องเชื้อราได้ทั้งหมดนะครับจะฆ่าพวกเชื้อราโดยเฉพาะท่านที่ปลูก ตั้งแต่อะไรนะ เผือกมันมีปัญหาแห้ว นาแห้วพวกนี้เราใช้ตัวนี้ปรับสภาพดิน การใช้นี่ง่ายนะครับไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับท่านมีปัญหาเรื่องตัวแมลงเรื่องเชื้อราเรื่อง โคนเน่าใบเน่ายอดปลายไหม้ตัวนี้จะแก้ปัญหาหมดโดยเฉพาะนาข้าวถ้า ท่านใช้หมักดินสักเที่ยวหนึ่งนะครับ นาข้าวของท่านก็จะไม่มีโรคปลายไหม้หรือเป็นโรคเชื้อราหรือใบเหลืองนะเรื่องข้าวแตกกอก็จะไม่มีปัญหาเรื่องผักก็เหมือนกันเรื่องผักใบต่างๆผักลูกต่างๆก็จะหมดปัญหานะครับหากท่านมาใช้จุลินทรีย์ของดอกบัวน้อยตรงนี้นะครับก็วันนี้ในรายการของ OTOP Live Channel ก็ยินดีที่จะรับใช้ท่านผู้ชมนะครับที่ทำการเกษตรอยากเห็นท่านเนี่ยประสบความสำเร็จในอาชีพลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต แล้วก็ของดีราคาถูกเรากล้านำเสนอนะครับท่านสนใจในผลิตภัณฑ์ก็อย่าลืมติดต่อเข้ามาที่หมายเลข 080 050 2772 หรือท่านมีปัญหาทุกปัญหาในเรื่องการทำเกษตรไม่ว่านาข้าวไม่ว่าสวนผักสวนผลไม้ยางพาราสวนปาล์มคิดไม่ออกบอกเข้ามาที่รายการ OTOP Live Channel ตามหมายเลขของผมนะครับก็คือ 080 050 2772 นะครับผมหนึ่งดินวิมุตตินันท์ก็ยินดีรับใช้ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ